ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการทุกวันดีเมื่อมีพระวจนะโดยอาจารย์อินและคริสตจักร Ruamnimit กรุงเทพรายการที่สนับสนุนให้คริสเตียนรักพระวจนะและรักในการอธิษฐาน
สวัสดีค่ะ พระวจนะหนุนใจในวันนี้จากพระธรรมสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดข้อที่เจ็ดนะคะบันทึกว่าแม้ข้าพระองค์เดินอยู่ท่ามกลางความยากลำบากพระองค์ทรงรักษาชีวิตข้าพระองค์ไว้พระองค์เหยียดพระหัตถ์ออกต่อต้านความกริ้วของศัตรูของข้าพระองค์และพระหัตถ์ขวาของพระองค์ก็ช่วยข้าพระองค์ให้รอดข้อคิดจากพระวจนะในตอนนี้นะคะแม้ในยามยากลำบากคือในชีวิตคริสเตียนน่ะเราก็ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะมันจะมีวันยากลำบากช่วงเวลายากลำบากแต่พระเจ้าจะทำแบบนี้กับเราค่ะหนึ่งพระเจ้าจะทรงรักษาชีวิตของเราไว้นะคะต่อให้เราเจอกับความยากลำบากแต่ความยากลำบากนั้นไม่ทำให้เราตายแน่นอนและในประการที่สองพระเจ้าจะทรงเหยียดพระหัตถ์ของพระเจ้าต่อสู้กับศัตรูแทนเรานะคะพระเจ้าจะช่วยรบแทนเราพระเจ้าจะรบไปกับเรานะคะศัตรูจะไม่สามารถมีชัยชนะเหนือชีวิตของเราได้และในประการที่สามนะคะพระหัตถ์ของพระเจ้าเนี่ยจะทรงช่วยให้เรารอดพระเจ้าอยู่กับเราเนี่ยไม่เพียงต่อสู้ศัตรูให้กับเราแต่ว่าพระหัตถ์ของพระเจ้าอ่ะยังเหยียดมาสัมผัสแต่ต้องช่วยกู้ช่วยเหลือในยามที่เราเจอกับความยากลำบากด้วยให้เราอธิษฐานแล้วก็เห็นภาพตรงนี้ไปด้วยกันนะคะว่าต่อให้เราเจอกับความยากลำบากพระเจ้าจะทรงช่วยให้เราได้รับความรอดนะคะข้าแต่พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้าที่มาหนุนจิตชูใจเราแม้อาจจะมีบางวันที่เราเหมือนกับเดินอยู่ท่ามกลางความยากลำบากแต่พระองค์ทรงสัญญาว่าพระองค์จะทรงรักษาชีวิตของเราไว้พระองค์จะทรงเหยียดพระหัตถ์ของพระเจ้าต่อสู้ต่อต้านกับศัตรูของเราและพระหัตถ์ของพระเจ้าจะเหยียดมาสัมผัสแตะต้องเราช่วยให้เรารอดช่วยให้เราพ้นช่วยให้เราปลอดภัยภายใต้ร่มฤทธิ์ของพระองค์เราขอบพระคุณพระองค์เราจึงร่วมใจกันอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะคะพระเจ้าอวยพรค่ะ